มาพี่น้อง พามาเบิ่งสวนยามแลง มื้อนี้ก็มีภารกิจตัดใบกล้วย เพราะว่าตัดยามเช้าบ่ทัน อยากให้ดีก็คือตัดยามเช้าพี่น้อง มันเย็น ถ้าเราถ่าตัดยามแลงก็ต้องถ่าแดดอ่อนลงก่อน ใบตองเราค่อยสิบ่เหี่ยวบ่ดำ ไปเบิ่งสวนกล้วยของลอตโต้โซล่าเซลล์ โอ้ หนาเด้พี่น้อง เบิ่ง หนาเด้ ความสุขกับนี่สระ ไปดูภารกิจวันนี้ ตัดใบตอง ได้จัก 10 มัด ราคาดีพี่น้อง ช่วงหน้าแล้งฝน เอ้ย ช่วงฤดูหนาวเนี่ย ช่วงลมแฮงๆ ใบตองมันแตก กิโลละ 25 เลย แต่ว่าลอตโต้ส่งเด้ 3 กรัม 3 โล 50 ตก 16 บาท 30 ตังค์ น้ำก็ปล่อยใส่สวนมาเลย ใส่น้ำบาดาล ปล่อยไปพู้น น้ำร่องไป ไป ชมสวน ชมสวน สวนกล้วย <laughs> เนี่ย ย้ำยงย้ำยาง เห็นบ่ ลอตโต้โซล่าเซลล์อยู่ป่ามา 2 ปีกว่าเด้พี่น้อง อยู่นำโคกนำป่าเด้ บ่เข้าบ้านไปหาหมู่เด้ <laughs> มีแต่เงินเด้อยู่นี่ ย่อยย้ำยางอยู่ เจ้าเห็นบ่ <laughs> คนป่าเลย ฉายาคนป่าเลยลอตโต้ <laughs> มักป่าหลายเลยมาสร้างป่าเป็นของเจ้าของ นี่สินค้า ใบตอง ส่วนหนึ่งก็ห่อไปไว้แล้วล่ะ ได้จัก 10 กว่ามัดก็พอ มันเมื่อย อันนี้คือตัดยามแลงนี่ก็ไปกินข้าวก่อน เอ้ยเอ้ย เหยียบของกู กินข้าวแล้วก็ค่อยมาสินใบตอง ตรงนี้อย่าเหยียบ โอ้โห my god โอ้ my god นี่มันรู้แล้ว อีพ่อรู้แล้ว รู้แล้ว โอ้ ลูกๆ สมุน มีอยู่สามตัว กำลังแรงใจ พอได้หยอก พอได้เว้านำ น้องเหน่ง กับไอ้ช้าง กับน้องพี นี่อาวุธที่เราใช้ตัดใบตองพร้อม ยาวเติบเด้อพี่น้อง เฮ็ดยาวเติบ สินใบตอง ใบตองก็บ่แม่นว่าเฮาตัดมันจำง่าเด้ เฮาตัด เฮาบ่แม่นตัดตรงนี้เด้พี่น้อง ตัดกลางมันนะ เนี่ย ตัดตรงนี้ ให้มันเหลือสังเคราะห์อาหารพร้อมนะ อย่าให้มันเหี่ยวเร็ว ถ้าเฮาตัดตรงนี้มันสิเหี่ยวเร็วเลย นี่ได้ปีก็เอาปี ปีหลายอยู่ คนไปเทื่อละ 100 200 พุ้นละ หัวปียามมันออก เป็นบ่เนาะ สูง ปีนี้มันเต็มนะ ปีแรกที่แล้วผู้ใดได้เบิ่งคลิปแรกนะเริ่มต้นทำเกษตรโอ้โห อย่างลำบากพี่น้องเอ้ย โซสิอยู่มาได้ฮอดซุมื้อนี้ ประหยัดกินประหยัดใช้อยู่ในศีลในธรรมอันดี เงินบ่ไปไสเอากลับมาลงทุนพี่น้องมันอยู่ได้เด้เกษตรเนี่ย ชีวิตง่ายๆง่ายดีเลย ปูปลานาน้ำมีบัด ผ่านแล้วลอตโต้เร็วผ่านแล้วสิ3ปีแล้ว มีนานี่ก็ครบ3ปี ในการทำเกษตร มองเห็นอยู่นี่ก็ เชียร์ละจักบาทละ เกือบ200เด้ลอตโต้ขายเอง วีหนึ่งก็ราคาส่ง20 25เด้ เป็นพ่อค้าเองเด้ปีนี้ เป็นพ่อค้ามาปีกว่าแล้ว ก่อน เข้าพรรษาปี62บ่61ครับ อันนี้ก็เลยออกพรรษามันจะมาปีใหม่แล้วปีกว่าแล้วแม่ โอ้ใหญ่บ่งามบ่ผู้ใดอยากได้ กล้วยพันธุ์ราชินีก็ ติดต่อมาได้เด้อครับ มันแข็งแรงดีพี่น้องแข็งแรงหากินเก่งต้นใหญ่ เขี้ยใหญ่หวีใหญ่แบบบ่แกนเด้ ลอตโต้โซลาร์เซลล์นี่คนหลังบ่ดีอยู่แล้วนี่ ต้นก็สูงๆซะเลย เขี้ยก็ใหญ่ๆพี่น้อง ต้นใดมันสมบูรณ์จะเป็นจังซี่ บ่สมบูรณ์ก็ เล็กน้อยบ่เป็นหยังงามอยู่ เตรียมเอาใบตองตัดเลย ตัดไว้จังซี่ตัดไว้แล้วก็น้ำหอบน้ำหอบ นี่ล่ะภารกิจยามแลง ช่วงแลงนั่นก็ให้นาอ้อม ปุ๊นั่นก็ ต่ออีกส่วนหนึ่ง พี่ชายกำลังขยายไปพูน อีก2ไร่3ไร่นี่แหละ ประมาณนั้น ฝากกันไปนู่นเดี๋ยวมื้อหลังสิพา ชมสวน เด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ บ๊ายบาย